ยีราฟแสนหล่อสุขสุดชีวิต วิ่งเล่นหลังถูกขังในฤดูหนาว พนักงานสวนสัตว์ Brookfield ใน CHICAGO เผยวิดีโอของยีราฟสุดน่ารักวัย2 ขวบที่วิ่งไปรอบๆบริเวณคอกยีราฟด้วยความตื่นเต้นอย่างชัดเจนในสัปดาห์นี้ หลังจากที่เจ้ายีราฟถูกขังไว้เป็นเวลานาน ไม่น่าแปลกใจเลยเนาะที่เจ้ายีราฟจะมีปฏิกิริยาร่าเริงระรื่นใจขนาดนี้ เมื่อพวกมันถูกปล่อยออกไปข้างนอกอีกครั้ง เจ้ายีราฟมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศเคนยาในแอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ในช่วงฤดูหนาวที่สวนสัตว์ Brookfield ใน CHICAGO เจ้ายีราฟหนุ่มที่ชื่อ Potoka Prance และเพื่อนๆของมันจะถูกจำกัดให้อยู่แค่ในคอกจำลองป่าสะวันนาซึ่งพยายามที่จะจำลองสภาพชีวิตตามธรรมชาติของพวกมัน เป็นที่รู้กันดีว่าป่าสะวันนาโด่งดังจากทุ่งหญ้าขนาดใหญ่และอากาศที่อบอุ่นตลอดทั้งปี อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 21 องศาเซลเซียสในช่วงฤดูแล้ง และประมาณ 27 องศาในช่วงฤดูฝน เป็นที่น่าเสียดายสำหรับเจ้าเท้ากีบคอยาวเหล่านี้ เพราะไม่มีหลักฐานแสดงให้เห็นว่าสายพันธุ์ของพวกมันสามารถรับมือฤดูหนาวแสนโหดที่เต็มไปด้วยหิมะของ CHICAGO ได้ ซึ่งก็แปลว่าพวกมันจะไม่สามารถออกมาวิ่งเล่นกลางแจ้งได้ปีละประมาณ 5-6 เดือน เศร้าแทนไหมล่ะ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ยอมรับว่าอุณหภูมิต้องอยู่ราว 7-10 องศา พวกเขาถึงจะกล้าปล่อยให้เจ้ายีราฟแสนน่ารักออกมาสู่โลกภายนอก วิ่งเล่นให้เต็มอิ่มเลยนะจ๊ะ น้องคอยาว พระอาทิตย์ออกมาแล้ว มีความสุขมากๆนะคะ